สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พาย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาหาปู่ สี่สิบ พี่น้อง นะครับ แจ้งข่าวนะครับ ปู่ย้ายออกมาจำพรรษานะครับ ปู่ย้ายออกมาจำพรรษาอยู่ที่วัดเอออยู่ที่นะครับเป็นที่ของปู่นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังเข้าไปฟังนะครับน้ำปูน้ำกันท่านผู้ชม มื้อนี้ก็นำไล่ซื้อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับมาเปิดดวงน้ำปูให้น้ำนะครับผม อ่า เอานะครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันท่านผู้ชมนี่แหละครับตรงที่ปูจะย้ายออกมาจำพรรษานะครับผม เอานี่ครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวปูก็จะสันเพนให้ปูสันเพนก่อนพี่น้อง ครับเฮ็ดพิธีแล้วบ่ครับ
กำลัง
เฮ็ดพิธีบ่ครับผมเอาเฮ็ดพิธี เปิดดวงบ่ปูหรือยัง เอาเปิดดวงพอดีพี่น้องบ่าวเฒ่าก็จะได้นำไล่ซื้อนะครับอ่าไปให้ปูเปิดดวงนะครับ จังฟังน้ำกันนะว่าปูจะย้ายออกมาจำพรรษาที่นี่ได้อพี่น้องเด้อ นะครับแจ้งข่าวให้ เอฟ ซี นะครับ แฟนคลับทั้งช่องได้ทราบนะครับ อันนี้ปูจะสร้างกุฏิบ่ครับผม อ่านะครับผม อันนี้ก็เป็นกุฏินะครับ ต่อไปอาจจะเป็นที่พักสงฆ์บ่ปู หรือจังใดอาจเป็นไปได้
มีเงินมีคำ
ครับ <laughs> เออนะพี่น้องผู้ว่าต่อไปอาจจะเป็นที่พักสงฆ์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เอานะครับ เดี๋ยวเบาเถาจะเตรียมไล่ซื้อนะครับเนาะปูนะครับพอดีเพิ่นมาเปิดดวงน้ำปูน้ำแต่จะได้นำไล่ซื้อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องให้ปูเปิดดวงให้ นะครับ ตรงคุณก็จะเป็น กุฏนะพี่น้องเนาะ ตรงคุณก็จะเป็นกุฏที่ปูจะสร้างนะพี่น้องเนาะ อ่า ครับบรรยากาศ นะครับผม กสาธุบุญนะครับมื้อนี้พี่ไก่พี่ไก่ฟลอริดา เอฟ ซี เพิ่นก็ฝากมาทำบุญน้ำปูน้ำนะครับบ่าวเฒ่าก็จะร่วมทำบุญน้ำปูน้ำพี่น้อง นะครับร่วมสร้างกุฏิน้ำปูน้ำพี่น้องนะครับ สร้างกุฏิอยู่นี่นะครับผม นะครับ เพิ่นก็นำปูมาคือกันบ่าวเฒ่าก็นำปูมามาเปิดดวงน้ำปู สวัสดีครับพ่อศักดิ์
ดีดีดี
มื้อนี้มื้อนี้มีข่าวดีมาให้อยู่ดิพ่อ เอฟ ซี จากเมืองนอกพุ่นเด้เพิ่นฝากมาให้พ่อ
เด้โอ้โหสิแก้มือเดี๋ยวแก้มือให้หยาหยาหล่อๆนี่
ครับโอ้ เออ <laughs> น้ำร้อน
หยาหยาว่างานกะหยาอยู่เด้เนาะมันน่ะ
หยา บ่พอเอา
ไปเอาออกซื่อๆเนาะ
มาครบบนพ่อกับศูนย์สามเด้อเออให้ก่อนศูนย์สามนะของพ่อน่ะ
นั่นก้อนหมูเลย ก้อนหมูพร้อม
เออ
ก็ประกบปิดไปปล่อยศูนย์เจ็ดกับสี่เจ็ด
เออ แมนพ่อประจับศูนย์สาม
ศูนย์สามจับไว้ของบ่ปล่อย
ในในมาครบบนของพ่อก็มีศูนย์สาม
มี
อ่าเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเตรียมไล่ซื้อนะครับเตรียมไล่ซื้ออ่าให้ปูเปิดดวงครับกับท่านผู้ชมนี่ครับไล่ซื้อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับมื้อนี้บ่าวเฒ่าได้นำมาให้ปูเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับปูออกมาจำพรรษานะครับที่ใหม่นะครับเป็นที่ของปูเองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มื้อนี้บ่าวเฒ่ากับ เอฟ ซี ก็ได้ร่วมทำบุญน้ำน้ำปูน้ำสร้างกุฏินะครับเอาเดี๋ยวจะนำไล่ซื้อให้ปูทำพิธีเปิดดวงให้นะครับท่านผู้ชมล่มแน่พี่น้องนี่ครับผม
สบาย
เอานะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่านำลายซื้อครับเอาสาธุครับก็ร่วมมาทำบุญสร้างกุฏิน้ำปูน้ำท่านผู้ชม
ของแม่หมูกัดทำบุญน้ำปูค่ะ
อันนี้ของมีหมูครับเอาสาธุครับผมครับนี่ครับคุณแม่ก็มาจากทั้งสกลนะครับเนาะครับผมได้พอกันเนาะแม่มื้อนี้เนาะ <laughs> ได้ยินแต่เสียงเพิ่นว่า
ได้ยินแต่เสียงว่าเขานะ
อืมได้ยินแต่เสียงบ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่า
ครับผม
มาเห็น
ครับ
เห็นตัวจริงมื้อนี้
ตัวจริงวันนี้แหละก็ยังว่ามามีสิได้พบบ่าวเฒ่าอยู่บ่
ครับคุณแม่
อืม
เมา
ครับผม
ยังรออยู่
อยู่โคกอยู่ป่าปานใดก็นำมา
เอ้ยแต่จริงอะรอ
เออยายโคกเออ
อร่อยเยอะ อยู่ใส่กันน้ำมาน้ำมาจนพอนะคะปู
อยู่ใส่กระน้ำ คือเก่าครับผม
เออ
อืม
มานับตามเสียงนี่แหล้วจะได้มาหา
ครับ
ตามเสียงตามสาย
ปู่สี่สิบ
เอานะครับงวดนี้ก็จะมาหาปูท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเดินดีพี่น้องหลักสิบปูก็เดินดีหลักสิบบนศูนย์แต่ว่าหลักหน่วยปูบ่เข่านะครับท่านผู้ชมจับศูนย์หนึ่งศูนย์สองมาศูนย์สาม
เอาขาม
ขามศูนย์สามไปนะปู
อื
<laughs> นี่ละภูมิบางไม้พี่น้อง
ม อืม
จังไหนปูบางเกาบ่คิวหรือบ่ปูเออหลัก
ส่วนส่วนหน่วยล่าง
หน่วยล่างก็มาเก้าพี่น้อง
เอาเน้นเก้า
เก้าหน่วยล่าง
แปดกับเก่ามานำกันเลยเนาะค่ะปู
ครับ
แม่นเนาะ
วันนี้บอกค่ะ
ค่ะ
ครับ
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
หมด
เฮา
ครับผม
ที่แล้ว
เฮาเฮาเน้นเก้าตัวเดียวหลักหน่วย
ครับอืม
มันเป็นออกอิหยังบ่
ออกไอ้
เก้า
แปดเก้าค่ะ
แปดเก้า ผันมาน้ำกันเนาะปูเนาะ
แม่นหลักสิบมันเป็นแล่นขึ้นบน
ดัก
ไปเข้าบน
เอาได้มือเอาให้มันคักๆเลย
นี่แล้วจังมามามานี่แล้วมามาขอน้ำปูนี่แหละ
ค่ะ ที่แห่งใหม่เลยแห่งขังเลยนะ
ครับ
อืม
นี่ยังมาครั้ง
อืม
อืม
แล้ว
เอาตรงๆ
วันงวด
คือจะได้
เลย
งวดนี้บัด
มาสร้างน้ำปูอีกนะ
งวดนี้ปู
อย่าให้ไปซักเขาได้บ่เป็นได้
วันนี้เฮาเอาบนไปแล้วกัน
ตอนนี้มาขอบุญ
บนไปก่อนบ่ปู
บนไปแล้วกัน
บารมีน้ำปูตะกอนเลย
ปูเขียนให้บ่ปูเอาปูครับผมสาธุ
บนมันจะเป็น
ปูเขียนใหายจังขังค่ะปู
จังขังปู
เอาตัวแดงๆเลยว่า
หาได้เอาเอฟ
เอาตัวแดงๆแล้วค่ะปู
ซี หาได้โชคได้หมานพ่อได้มาซอยปูสร้างกุฏิ
เออพอได้มาช่วยสร้างเนี่ยปู่
ซอยอะไรทำ
นะครับ
เอ้ย
ปูกับ
ยาก
ปูก็จะมาบุกเบิกอยู่ตรงนี้ไหมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
โอ้สามตัว้แดงๆเลย
โอ
อันนี้บนนะเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
วันวันที่สิบหก
ครับโอ้ ครับสาธุปู
จะเป็นบนเป็นล่างมาทราบแต่ว่าล่างเฮาเอา
ครับ ใส่ปูใส่สายย่ายน้ำไหมครับผม
อย่าลืมสายาเจ้าค่ะปู่
ก็เห็นแต่ในคลิปสมัยอยู่กรุงเทพปู่สี่ศูนย์สี่
ครับ
ค่ะ
อืม สายยาปูก็ออกไปแล้วงวดก่อนพี่น้องศูนย์สี่สี่ศูนย์ ว้าดเนี่ยคุณแม่ นี่ หาลอตเตอรี่ไว้ได้อพี่น้องเด้อเพื่อไปตรงรางวัล รางวัลใหญ่นะพี่น้องนี่เลขท้ายสามตัวศูนย์เจ็ดสาม
ยังมาในเด้อนะ
ครับ
เฮาเฮาเน้นเจ็ดสาม
อืม เน้นเจ็ดสาม
หนึ่ง
อืม
ครับ
มันจะเป็น
เอา
บนประมาณนี้
บนนะปู
ค่ะ
ครับผม อ่าเอาแล้วคุณแม่เห็นบ่คุณแม่ นะครับ
เวแล้วจับปึงดูแล
แม่แห่งตาข้างเดียว
อืม ตาข้างเดียวบ่แม่
จ้า
อืม
ตาข้างเดียวเด้อห้องท่ามาหาปูนแล้วไปมนต์จนสุดว่ะ
ครับ
โอ้ค่ะ
ครับ
อืม
หิวเข้ามาก็หิว
โอ้ย
ไว้ลืมผู้เฮ้ย
ปูจักหน้อยจะได้บริเหตุบังจอดบ่ครับตัดออกทั้งนี้
มันได้เดินน่ะเนี่ยก็เอามันออก
เด้
อ๋อเดินน่ะบ่ปูเดินน่ะเนาะปูเนาะ
เดินแล้วนะเดินแล้วนะ
ครับ
โอ้บทจากตัดแล้ว
เออเอาดิน
ป้ายางนี่ก็เป็นของปู่บ่ค่ะ
เนาะปลูกใหญ่แล้ว
ของหลาน
ของหลาน
ของหลานโอ้ค่ะ
อืม
ที่ของปู่บ่มีบ่
ครับ
นี่แหละ
นั่นแหละ
อืม
เออบ่อนว่างฮะ
ตัว ตัวบ้านหลังหันก็
บ่
แม่นคือกันล่ะ
เออ
ครับ
แต่มันก็ไปฮอดพุ่น
อืม ครับ
สร้างไงก็ได้อยู่หรอวะ
ฝันดีบ่เจ้าค่ะปู่
ยาย
ก็ธรรมดา
อืมเบิ่งออกเอ้ยเบิ่งออกมาเด้ฮะ
ค่ะ ยังบ่มีเวลาฝันเลยแม่นบ่ค่ะปู่
ยัง มีเวลาฟัง
ปูจะย้ายออกมาจำพรรษาอยู่ในเล่นบ่ครับผม
ว่าจังซั่นล่ะ
อ่าท่านผู้ชม
ว่าจะมาพัก
มา
ยายออกมาจำยศอยู่พี่ละ
ย้ายมาจำอยู่พี่
เนาะมันสว่างสว่างดี
ครับ
อย่าอย่าอยู่เป็นหลาย
ครับ
ไปอยู่คนก็เจ้าก็รำคาญเฮา
ครับ
ค่ะ
นี่
อ่า
อย่าอยู่เป็น
อยู่ตาม
ผู้
หลาย
ป่านี่นะ
เอาผู้เขา
ครับ
ถืออะไร
ไม่
เที่ยวถามเขา
ครับ
ยายเว้ามานำรถ
อืม
เออเพิ่นดังนี่เพิ่นอยู่เป็นบ่ได้ดอกว่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมเพิ่นอยู่เป็นบ่ได้ว่ะ
เออแล้วยัง
อืม
อืม ไปเฮาต้องม่นว่ะม่นจนถึง
อืม
โอ้นำมาจนพ่อบ่ค่ะคุณยาย
จนพ่อบ่ได้เคยมาจักเทื่อ
อ่า
ค่ะ
มาก็มาหาแม่ครัวโทรหาแม่ครัวแล้วเพิ่นนั่นได้โทร
ว่าเข้าวัด
ไปเข้า
ค่ะ
เข้าไปในวัดบ่มีไผ
วัดพุ่น
น้ำ
ไปเข้าวัดว่าวัน
น้ำไหลไฟสว่างแต่ว่าทางบ่บ่บ่
ทางบ่ปานใดเนาะปูเนาะ
ปานใด ทางมา
ตอนนี้ก็บ่ดี
ครับ
ให้มาเสียวเนาะ
ปานใดดอกค่ะปู่จักหน่อยนี่ก็
บ่ดี
หน่อยสักหน่อยก็
คือสิ
ทางลำ
เบิดเบิดน้ำพลแล้วก็สิไข่อยู่ดอก
นั่นก็สะดวก
ทางลำบากนะอยู่แม่
เออ
สิบ่มีไอ้ป่าป่า
ลำบากก็ได้มนต์ลำบากก็มาบ่ได้ท้อ
ป่าไอ้ป่ามันก็ยันเป็น หมุนมากคือเก่าเนาะแม่เนาะค่ะ
บ่าเห็นลักไผ่โหมันไผ่ฮอดผีว่ะเพิ่นของมาอยู่พี่แล้วว่ะอืม
ครับ ครับ ครับ
คนละ เลาะใกล้มือมัน
ครับ
จังจังจังเบิ่งลาง
ครับปู
ค่ะ
อืม
ครับ
ลักหน่วยลักหน่วยลาง
ครับ
ร้อยกว่างวดนี่งวดที่แล้วมันได้หนึ่งสามเก้าเนาะแต่ว่าเราเน้นที่เก้าเม็ดเดียว
ครับ ครับ
ร้อยกว่างวดร้อย
อืม ครับ
ร้อยสิบงวด
ครับ อืม
แต่ว่างวดนี้มันสิได้อยู่สี่ตัวแต่ว่าบ่ทันได้ได้ดอกเอาตัวนี้ไปพิจารณา
เอาตัวนี้ไปก่อน
อืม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 อื
ไปเสี่ยงเบิ่งก่อน
อ่าเสียงมังกรเอาท่านผู้ชมนี่ครับ
เสียงเบิ่ง
ศูนย์เจ็ดสามนะครับศูนย์เจ็ดสามหางเดียว
หกบ่สิบหก
ไปเตาเรียก
นะครับผม
ทางใต้ก็ได้เลขสองตัว
เจ็ดศูนย์แมนแมนเลขฝัน
บ่แม่นเด้ค่ะคุณยายอันสองตัวอันหนึ่งหกนี่มันเป็นวันที่เด้ค่ะคุณยาย
สิบหก
ค่ะวันที่สิบหกกรกฎาคมค่ะสิบหกเดือนเจ็ดค่ะ
ตาเดียว
คุณยายว่าสิบหกบอกว่าจะลาก็จะบ่แม่นค่ะคุณยายเป็นวันที่
ออกวันที่ให้เบิ่งเอาแล้วเดี๋ยว
ครับ
เอาเขาก็ทำพิธีก็วัน
อ่าเอานะครับเอาทำพิ
ทำพิ
ทำพิธี
เปิดดวงนะคะคุณผู้ชม
เปิดดวงรับโชค เปิดโชคเปิดลาภนะครับท่านผู้ชมเอา
ไว้สองงวดเนี่ยห้าพันบ่ได้ขึ้นสักบาท
ครับ
ปูปูมีปะมีปะ
เราว่า บูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะ
อิมินา สักกาเลนะยามะ
อิมินา
สักกาเลนะ
ตังธัมมัง
อภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ
พระอรหังสัมมา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
รัตนสิงหามะยังพันเต
มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะติสรเนสหปัญจศีลานิยามะทุติยัมปีมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ
เอานะครับท่านผู้ชม ปูทำพิธีเปิดดวงให้ได้พี่น้องเด้อนะครับพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ตติ